อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างเป็นทางการ คืนนี้ แก้ตัวพี่ อันนี้นะครับ <laughs> พอผมบอกแก้ตัวพี่คำขมับทำไมฮะ คืออย่างคราวที่แล้วอะไรมันเป็นความเดือดร้อนของพี่ใช่ไหมแต่มันเป็นความสนุกของผม
เต็มที่เลยจัดหนักไปเลย
แต่หนักไปเลยใช่ไหมรอบรอบรอบที่แล้วเป็นไง
จัดหนักไปเลย
<laughs> เดี๋ยวรอบนี้นะครับ เหมือนเดิมแก้ตัวแก้ตัวจากคราวแล้ว
ไปคนเดียวนะ
ไม่เป็นไรเพราะว่า เรากล่าวไว้แล้ว
เขากะเดินชายตลิ่งแล้ว
อ่ากาเดินชายตลิ่งแล้วก็นี่กระป๋องใส่เราก็ผูกไว้เรียบร้อยแล้วกระป๋องขาดก็อดอ่ะ <laughs> แก้ตัว รอบไปแล้วให้ให้คนดูกล้องให้ ปรากฏว่า ไม่ถูกใจอ่ะ นะ
เออ กูผิดเองอ่ะ
เออ <laughs> อ๋อมึงจะรู้เหรอ ไม่ถูกใจนะครับ
ฝ่ายเทคนิคไม่ดีเนี่ยฝ่ายเทคนิคไม่ดี
อ่าฝ่ายฝ่ายฝ่ายเทคนิคไม่ดีนะครับ อืมวันนี้ขอคืนนี้
แหม
ขอแก้ตัวนะครับจะเอาให้แบบชัดๆเลย จะซูมให้แบบชัดๆเลย
รอบที่แล้วเปิดซิงกล้องครั้งแรกไง
อ่าแล้วแล้ว
นี่ ให้เจอชัดๆเลยวันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระ
โอ้โห
โอ้โห จัดจะเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ผมว่าแล้วผมมาดี ไปเดี๋ยวเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งลูกน้องวิ่งตามไปป่ะให้ลูกน้องวิ่งตามเป็นเพื่อนนะ
อ่า นี่ตัวแรก ตัวแรกนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้วนะครับ เราก็ เดินชายตลิ่งนะครับ เฮ้ยพี่วันนี้มันหนีว่ะ วันวันนี้มันหนี มันหนีอ่ะพี่ เออมันไวมันเห็นปุ๊บมันหนีเลย ใช่พี่ นี่นะครับเห็นไหมเห็นไหม คิดว่านี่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  นี่นี่นี่ จับปุ๊บ นี่นะครับ นี่แล้วก็มาจังหวะ ค่อยๆย่องนะครับ หา ค่อยๆย่องหาปูไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ในลงในน้ำนี่ก็ มีขึ้นนิดหน่อยเดี๋ยวผมดู ไปให้ดู นี่นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม นะครับ ตรงนี้ก็อีกตัวหนึ่ง นะครับ เนี่ยเนี่ย มันจะหนี หนีเรามุด นี่นะครับ จับปุ๊บอ่า นี่นี่ นี่ครับ นี่ตัวนึง เห็นไหมเห็นไหมสองตัวเลยเห็นไหม สองตัวเลยสองตัวเลยเดี๋ยวผมจะตะปบนะครับ ตัวบนกับตัวล่างที่เราเห็นชัดนี่คือตัวล่างนะ แล้วก็ตัวบนจะหลบอยู่ในกิ่งไม้เดี๋ยวฟุบ นะครับ อืม ดูนะครับ สองตัวเลยเห็นไหมปบอยู่ทั้งคู่เลย อืมตอนนี้ในกระเป๋าเราก็ได้หลายตัวละ จริงๆจับปูนี่ต้องจับในคืนเดือนมืดนะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อย จับในคืนที่มันเดือนสว่างมาก เดือนสว่างอ่ะมันยังไม่ค่อยมืดดีเท่าไหร่อ่ะ อืม พอดี คืนนี้ว่างนะครับ หาอะไรทำ เนี่ย ว่างคืนนี้ว่าง ดูนะครับ ในรูในรู นะครับในรูเดี๋ยวจะมือล้วงในรูปุ๊บ นี่นะ มือล้วงไปในรู นี่ ได้มาอีกแล้วครับ นะ ดูเป็นไงไม่หนีด้วยเป็นไง ก็มีบางตัวที่ นะครับดู ปุ๊บ นี่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวจะตะปบ โอ้ยมัน อย่างเงี้ยเวลาเราเอาไฟส่อง นะครับเวลาเราไฟส่องมันจะไม่ค่อยหนีเรานะครับ ปู ตามันจะผ้ามัว นะครับ เราก็จะจับมันได้สบาย ปึ๊บ นี่ครับ นะครับตอนนี้เราก็ได้มาส่วนหนึ่งละน่าจะเป็นสิบตัวละ อยู่ตามหญ้านะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ หลบอยู่ตามหญ้าก็มี เราก็จะจับมันนะครับ นี่ครับ จับปูต้องน้ำเยอะๆมันจะขึ้นดี พอน้ำไม่น้อยแล้วมันกระจาย มันกระจายกันอยู่นะครับนี่นะครับตัวนี้ตัว เราก็จะพยายามจะ หาที่หลบกำบัง นะครับ อย่างตัวนี้ก็ง่ายปุ๊บ นะ เราจับสบายเลย นี่ หลบเห็นไหมเห็นไหมเห็นข้างคอจากปะ เดี๋ยวเราจะตะปบ ตะปบมันนะครับแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า นี่นี่มันเดินขึ้นมา นี่นี่ ปุ๊บ นี่นะ มีหลายตัวเดี๋ยวจับตัวนี้ก่อน นะ โดนด้วยโดนด้วย นะครับ เดี๋ยวเราก็จับนี้ก่อนเราเห็นนะครับ บางตัวเราก็ยัง เห็นไหม แอบแอบอยู่ตามดงหญ้า นะครับ แอบอยู่ตามดงหญ้าทุบ นี่นะครับ มันก็จะแอบอยู่เห็นขาไหมเห็นขาไหม เห็นขาไหม นี่นะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ เราจะค่อยๆค่อยๆมือไปตบมัน นี่ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ได้ครับ การจับปูก็ ถ้าเรา เราจับมันช่วงเขาเรียกอะไร เดือนมืดนะครับมันจะ จับได้ง่ายเพราะว่าปูมันจะออกมา นี่นะครับอันนี้ก็ตัวใหญ่ หลบอยู่หลังไม้นะครับ หลบอยู่หลังไม้ตรงตูดขวด นะครับ นี่เห็นฝั่งนี้ เห็นฝั่งนี้เราก็จะเห็นขามัน เห็นไหมเห็นไหม จะเห็นขามัน นี่ผมก็จะจับมันนี่แบบนี้ นะครับเห็นขามันหลบอยู่ตรงไหนผมคิดว่าเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะนี่นะครับ ได้ได้ด้วย อ่ะ แฮ่ นี่นะครับปูกำโค้งกำโค้งอย่างนี้กำโค้ง อย่างนี้นะครับเขาก็จะแอบเราอยู่อย่างนี้ แต่ก็ไม่เสร็จสายตาเรา นะครับก็ได้มา แป๊บเดียว ก้นกระเป๋า เพียงแค่สิบนาทีครับนี่ ได้ขนาดนี้แล้ว ครับตัวนี้ ก็นอนอาบแดดไม่ใช่นอนอาบแดด นอนอาบแสงจันทร์นะครับออกมาหาอะไรกิน ก็โดนผมจับนี่นะ นะครับค่อยๆย่อง ตรงเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ย สามตัวนะครับ ขวามือท่านผู้ชมตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงข้างหน้าตัวซ้ายมือท่านผู้ชมก็อีกตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูนะผมจะเก็บได้กี่ตัว เดี๋ยวขอตัวใหญ่ก่อนแล้วกัน ได้ตัวใหญ่มาหนึ่งตัวละ กำโค้งด้วยนะครับ เวลาเจอหลายๆตัว ก็ขอเน้นตัวใหญ่ก่อนละ นะครับ ตัวนี้ยังเหมือนเดิม รู้สึกจะหลบไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะเหลือ ตัวที่อยู่ ทางด้านขวามือ อีกหนึ่งตัว ปุ๊บ ครับต้องใช้วิชาที่มัน คล่องแคล่วว่องไว รวดเร็วท้ายก็ รอดรอดไปหนึ่งตัว นะครับ ก็ไม่ไม่ไม่เชิงรอดหรอกทีนี้ผมขี้เกียจแบบ ขี้เกียจตามเขาไปเอาอะ เอาเฉพาะที่ เราเห็นชัดๆแล้วกัน นะครับวิธีการจับปูอย่างนี้ก็ มาหลายๆคนก็คงจะดี มาคนเดียวมันก็อันตรายหน่อยนะครับ ถามว่าทำไมถึงอันตราย บางทีเราเจองู บางทีเราเจอสัตว์อะไรแปลกๆนะครับ เราก็จะ อันตรายนิดนึง นะครับดูจากตรงนี้เขาก็โยงกันแบบสบายใจเลยนะ โอเคสบายใจใช่ไหม โดน ข้างๆกันนะครับอยู่ใน อยู่ในรูกระบอกไม้ กำโค้งด้วยเราค่อยๆ สะกิดมันแล้วก็ เอามือไปปบมันนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยนะครับโอ้ย โอ้ย ปบมัน นะครับ โอ้ นะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งตัว นะครับโอ้ ผมจะจับมันผมต้องส่องไฟไกลๆก่อนนะครับ เผื่อเผื่อเจออะไรที่มัน ที่มันไม่พึงประสงค์ที่เราจะเจอ ก็ save ตัวเองไว้นะครับ สนุกอย่างเดียวไม่ได้นะครับก็ต้อง save ตัวเองไว้ด้วย นะครับดูอ่ะตัวนี้ ตัวนี้ตัวหนึ่ง นี่นะครับฟุบ ได้แล้ว หนึ่งตัว นี่ แป๊บเดียวนะครับ ดู นี่นะครับสองตัว สองตัวเราจะเก็บได้กี่ตัว นะครับ บอกแล้วว่าถ้าเจอสองตัว ขอตัวใหญ่ก่อนแล้วกัน นี่หนึ่งตัวนี่หนึ่งตัวนะครับ แต่ ขอขอตัวใหญ่ก่อนนะครับ แล้วก็นี่ตัวเล็กไม่เป็นไร ตัวเล็กเราก็เอาแต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะ อืมก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ นะครับตัวนี้ อืม ตัวนี้กำโค้งตัวนี้กำโค้งนะครับ ใหญ่ๆเขากำลังจะลงรูเขานะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะเอามือ นิ้วเนี่ยล้วงไว้ในรูครับเพื่อปิดรูล่างแล้วก็ เดี๋ยวนิ้วโป้งเนี่ยขึ้นมาข้างบนเพื่อฟักมันนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่า มันจะได้ตามแผนที่ผมวางไว้ไหม นะครับ นี่ผมจะปิดรูล่างก่อน ฟึบนี่นะครับ แล้วผมก็นั้นก็ผมก็จะเอานิ้ว นิ้วโป้งผมนี่ครับจับแบบนี้ นะครับมาเห็นไหม ตามเลยรีบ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 เอาลง ได้ครับ ก็เป็นไปตามที่คิดเอาไว้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ เป็น นี่นะครับ ตัวนี้คือคราบมัน นะครับ เห็นไหม นี่คือคราบมันนะครับปูปูมันลอกคราบออกไปเรียบร้อยแล้ว เห็นนะเห็นไหม ปูมันลอกคราบไปแล้วนี่คือคราบมันนะครับสดๆใหม่ๆเลย อืมคราบปูนะครับ นิดหน่อยพี่ ไม่ค่อยมี อีกตัวหนึ่งเห็นไหม นะครับอันนี้อีกตัว เดี๋ยวเราก็จะจับมันปุ๊บ ก็คิดสภาพมาแล้วกัน ถ้ากระป๋องแม่งพลิกคว่ำนะอดแดกหมดทั้งกระป๋อง ตอนนี้ มือหนึ่งถือกล้องถ่ายมือถือกระป๋อง เจอตัวเสร็จก็ต้องจับ นะครับ เออถ้า กระป๋องเรา กระป๋องเราเกิดการคว่ำไปนี่ก็ คงจะรู้นะครับว่า มันจะเป็นยังไง ไม่ต้องบอกผมก็รู้ ดูนะครับ ดูเนี่ย ผมลงบุกมาในน้ำ น้ำท่วมกางเกงเลยดู น้ำท่วมกางเกงผมเลย นะครับ เข้าใจแล้วว่า คนจับปูนี่ก็ จับง่ายจริงนะครับแต่ว่าเวลาเดินนี่เนี่ยนิดเดียวก็โอ้โห นะครับเจอทั้งเลน เจอทั้งยุง แล้วก็ แถมด้วย อาจจะเจออย่างอื่นพ่วงแถมมานะครับ ตอนนี้ พอเวลา เราเดี๋ยวนี้เราฉายไฟไป ปุ๊บ ปูมันก็วิ่งลงรูแล้ว นะครับ อย่างที่ผมบอก ก็คือ มันไม่ใช่เดือนมืดไง ปูมันก็เลยไม่ค่อยแบบ ให้เราจับได้สบาย ปุ๊บ นี่นะครับ ฝั่งนี้ไอ้ตรงไม้ตัวหนึ่งนะครับ เรา จะใช้ความรวดเร็วในการจับไม่ทันปุ๊บโอ้ยปุ๊บเออยังได้ยังได้ยังได้ นะครับยังได้ยังได้ ตรงนี้ตัวหนึ่ง กำลังจะขึ้นฝั่งกำลังจะขึ้นบก นะครับ ตรงนี้เราจะขึ้นบก เราก็ใช้วิชามัน โอ้ยตัวอื่นตัวอื่น นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ตัวอื่นวิ่งมาชนขาชนขาโดนนี่ ตัวนี้เป็น อีกตัวหนึ่งสำรองนะครับ นอกรูนะ ออกนอกรูนะครับ อืม เราต้องเอามือไปดักก่อนไว้เอามือไปดัก นะครับใช้ความไวมันกับเราใครไวกว่ากัน ไม่ทัน <laughs> ยังพอมีให้จับอีกนิดหน่อย
ไปกี่ตัว
ให้ทาย เห็นถือกระป๋องก็รู้แล้ว
สิบตัวยี่สิบตัว
ฮะ เห็นถือกระป๋องก็รู้แล้วพี่ แม่งไวชิบเป่งเลยครับเดิน แม่ง แม่งไวพี่เดินเดินไปนะ
พี่บอกกับช้างว่าวันเนี้ย
ฮะ
แก้ตัวไม่ได้แก้แต่ตะแก้ผ้าละง่ายกว่า
เออ เดินเดินไปพี่เดินไปมันหายเดินไปมันหาย โอ้มันขนาดนะครับแต่ว่าก็มีพอมีรางวัลอยู่
มันต้อง มันต้อง ยังได้สิบกว่าตัว
ฮะ น่าจะยี่สิบ
อุ้ย
ฝ่าพี่ได้เยอะอยู่
โอ้ยได้เยอะ
นะ
อ่าเขากะจะโชว์ครึ่งกระป๋องอยู่แล้วนะเนี่ย
ได้เยอะอยู่ นะ ว่าไม่ทันพี่
โอ้แค่นี้ก็ตาเหลือกแล้วเนี่ยน้องตาเหลือกแล้วแล้ว
ในถังเนี่ย
อยู่ในถังก็ปลอดภัยแล้ว
นี่นะครับ ก็กะระยะด้วยสายตานี่ก็เกินกว่า เกินกว่ายี่สิบอ่ะพี่
สองโลกว่า
โอ้โหไม่ถึงหรอกพี่
ฮะ
ไม่ถึงหรอกพอกินได้สักสองวัน
โอ้ยวันเดียวก็หมดแล้วบ้าน
โอ้ย
วันเดียวไม่หมดหรอก
มันจะปล้นเลยเหรอ
ตำไปนี่ตำกระท้อน
ดูนะครับ อืม
นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวตำกระท้อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อกระท้อนเข้ามา
นี่ราดให้มันสวยๆหน่อยโอ้โหเป็นไง ชัดเจนนะครับนี่คือ เวลาไม่ถึงชั่วโมงอ่ะพี่
จูใส่ไปให้เต็มท่วมมันไปเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวเทน้ำออก
แล้วเอาให้มันคายน้ำเค็มไหม
อืม
เดี๋ยวมันเนี่ยโทษกูไม่ได้นะ
เออ
ฮะ
ช้างมันไม่กลัวหนีบวันล้วงมากกว่านี้หนีบมาแล้ว
เออท่อเธอยังตกมาแล้วไปกลัวอะไร
อะไร
อืมพ่อมาทำอะไรช้างไม่ได้เลย พ่อหนีบช้างหนีบไม่อยู่เลยเลย
นี่นะครับ
ที่บ้านมีเป็นถัง
แล้วก็ ใช้เกลือ นะเราจะดองปูนะครับเกลือใส่ไป อันนี้ดองอ่อนๆหน่อยพี่ใช่ป่ะนี่ไง
ใช่ใช่
ดองอ่อนๆเลยนะครับนี่ดองแบบ ดองแบบโบราณเลยดองแบบสมัยก่อนเลย
พี่ไม่ชอบเค็มมาก
อืม พี่เดี๋ยวนี้มีสูตรใหม่นะผมว่านี่นะ
จริงป่ะ
มันไม่ใช่สูตรใหม่หรอกดองเนี่ยใส่เกลือเค็มเยอะก็ไม่เป็นไรนะพี่แต่ว่าใส่ฟิต ผมมีฟิตใหญ่ฟิตไอติมอ่ะ
เหรอเอา
ไม่ไม่ค่อยเค็ม
เจ๋งเลยอะ
โอ้โหไม่ค่อยเค็ม
เหรอ
เพราะว่าไอเนี่ยมันแข็งน้ำมันแข็ง
เออเออเออ
พอมันแข็งก่อนแล้วปุ๊บเกลือไม่เข้าตัว
เออมันเพราะมันจะแข็งเร็วเพราะมันมีความเค็ม
ใช่มันจะเค็มทีแรกนิดเดียวมันจะไม่ค่อยเค็มจริงผมลองแล้ว
ใช่
แล้วเกลือแม่งโดนกับน้ำแข็งไม่ค่อยได้นะเย็นเจี๊ยบเลยแม่งแบบ
เย็นแข็งเนี่ยจุดเยือกแข็งมันต่ำกว่า
เออ พอ พอเย็นพอเย็นเสร็จแล้วรู้ว่ามันไงมันทำให้เนื้อปูแข็งก่อนไงเกลือแม่งไม่ไม่ซึมเข้า
เออ
ผมไปลองไงผมมีฟิตใหญ่ผมลองไงโอ้โหมันไม่ค่อยเค็มนี่หว่าไม่เหมือนข้างนอกข้างนอกนี่มันจะเค็มไปเรื่อยน้ำจะเข้าเนื้อไปเรื่อยไง
เข้าท่า ใช่
ผมลองแล้วแม่งใช้ได้เลยโอเคเลยแม่ง work สุดๆ
ช้างชิมเลยเค็มปะ
ช้างชิมไหมฟองฟอดเลยเนี่ย
มาไหว
เอ้ยไม่กล้าเลยนี่หว่า
ให้อย่างงี้ให้อย่างงี้แบบ
มับ
พี่เอาเอาแบบ สูตรเลยวะ
อ่า
ฮะ
ทำไงทำไง
ฮะเดี๋ยวดูวะทั้งตัดช็อตเด็ดดูนะจิ้มนะเดี๋ยวดูสูตรเลย
อืม อ่า อืม โกย
สูตรเลยพี่อย่างเงี้ย
อืม
ไอ้หลุดหลุดตัวละตัว
สูตรเลย สูตรเลยพี่
อืมโกยแล้วมันจะไม่มันมันหนีบเรายาก
สูตรเลยพี่
อืม
ไม่ใช่หนีบยากพี่ <laughs> ติดเดียว
โดน หลักฐาน
สูดเลย
สูตรเลยพี่สูตรเลยพี่อย่างเงี้ยสูตรเลย
คาเลย
หมดยัง
ทำไมไม่โดนตัวผู้หนีบ
โดนตัวเมียโอ้พี่รู้เลยกล้ามดูตัวเมียด้วยนะ สูตรเลยพี่ในสูตรเลยทีเดียวจบหมดแล้ว
นะโอ้โห
นะครับ ก็ไว้ เจอกับผมใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ใครรับผิดชอบ
พี่เอเหมือนเดิม นะครับเราไม่ต้องรับผิดชอบอะ เราสนุกอย่างเดียวพี่เอก็รับผิดชอบไป <laughs> แล้ว ก็ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะไปไหนไปทำอะไรนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ JuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ